สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมในงวดที่ผ่านมาแล้วโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับเพื่อนเนาะนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยของเราหลุดนะครับเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับ คือตัวนี้นะครับ นะครับเฮาฟันธงไปที่68กับ69นะครับ เลขมันออกไปที่ นะครับ86นะครับ มันออกตัวกลับนะครับเนาะออกตัวกลับนะครับ86นะครับเฮาให้68นะครับ มันออก86เนาะ นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยของเฮานะครับ ไม่มี7ไม่มี6นะครับ ไม่มี6ไม่มี7นะครับ นี่นะครับเนาะในหลักหน่วยเนี่ยครับเนาะ นะครับ ไม่มี6ไม่มี7แต่ว่าหลัก10นี่ มีทั้งสองนะทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะนะครับ เลขบนออกไปที่67หลัก10มี6หลักหน่วยไม่มี7นะครับ แล้วก็นะครับเลข ล่างนะครับ86ไม่มี6นะครับ มีแต่8ในหลัก10ในเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะมันก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับก็สิ100งวดแล้ว <laughs> มันก็ในงวดนี้หลุดไปเลยนะครับหลุดเลยไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่ครับเป็นหลุดงวดแรกเลยนะครับ เอาเป็นหลุดงวดที่2นะครับ ทั้งหมดเนี่ย90งวดนะครับ93งวด นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วย นะครับ เดินมา หลายงวดนะครับเนาะเดินมายาวนานแล้วนะครับแล้วการให้ลูกงวดนี้นะครับ ในเลขหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลักหน่วยอย่างหน่อยนะก็คือหลักหน่วยตัวนี้ นะครับ เดินมาทั้งหมดนี่นะครับเนาะนะครับ เดินมานี่90นะครับ93งวดที่93นะครับหลุดนะครับเนาะนะครับ งวดที่93นี่หลุดนะครับ เพราะว่านะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับเนาะอย่างน้อยๆมันต้องมาข้างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆมันต้องมาข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะใน หลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับ ในงวดนี้หลุดทั้งบนล่างเลยนะครับ เป็นงวดแรกเลยที่เหตุการณ์นี้ นะครับเนาะสำหรับในหลักหน่วยนะครับ เอานะครับกับปล่อยไปสักก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ ในที่ผ่านๆมานะครับ ยังไงมันก็จะมาข้างหนึ่งนะครับเนาะเราก็ลุ้นบนล่างแบบนี้นะครับลุ้นบนล่างนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็นะครับเนาะมันก็มาข้างหนึ่งแต่งวดนี้หลุดไปหมดเลยนะครับสำหรับในงวดนี้ครับประมวลผลออกมาได้ไปที่ตัวนี้เนาะ6789012นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ เอานะครับสำหรับในงวดนี้เนาะนะครับก็พลาดไปเลยนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยมันหลุดนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าแต้มของเราเนี่ยมาดีนะครับ แต้มมาดีมาทั้งบนล่างเลยแต้มนะครับ แต้มมาบนล่างนะครับ แต้ม3ตัวนี้มาที่ คู่บนนะครับ แต้ม4มาที่คู่ล่าง นะครับสำหรับแต้มนะครับสำหรับแต้มนะครับ3มาคู่บน4มาคู่ล่างเนาะนะครับเข้ากันเน้นให้เพื่อนๆไปที่นี่นะครับเนาะ เด่น6วิ่ง6 6มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ6 6 7นะครับ นะครับ เลขออก 667 เนาะ ในข้างบนนะครับ 667 นะครับ แล้วก็ 6 มาบนมาล่างนะครับ 6 นะครับ ตัววิ่งนี่มาบนล่างเลยนะครับ สำหรับตัววิ่งเนาะ นะครับผม สำหรับในเลขเด่นทั้งหมดนี้ เอานะครับเพื่อนๆเนาะ ผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดหน่อยนะครับ สำหรับในเลข 68 ของเรานะครับเนาะ มันออก 86 นะครับ เอาในหลักหน่วยไม่มี 6 นะครับเนาะ มันออก 86 ตัวกลับนะครับ เอาในงวดนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งใหม่นะครับเนาะ นะ ในงวดนี้นะครับ เอาให้อยู่ เอาให้อยู่นะครับเนาะ เอาให้อยู่นะครับ ในงวดนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหลัก 10 ก่อนนะครับ นะครับผม เราสิไปที่หลัก 10 เนาะนะครับ หลัก 10 นะครับ ในหลัก 10 ตัวนี้นะครับเนาะ เดินมาทั้งหมดเลย 41 งวดนะครับเนาะ 41 งวดนะครับ นี่ครับ นะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับ งวดที่ 41 เนาะ เข้าบนล่างนะครับ 6 ไปหลัก 10 บนนะครับ 8 ไปหลัก 10 ล่างนะครับ เข้าบนล่างนะครับเนาะ ตัวนี้เข้าบนล่างนะครับเนาะ เข้าบนล่างดีนะครับ เข้าบนล่างเลยนะครับ สำหรับหลัก 10 นะครับเนาะ นะครับ แล้ววันที่นี้สำหรับในงวดนี้ครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ 9012 3468 3467 9012 3467 นะครับ ในงวดนี้นะครับ สำหรับหลัก 10 นะครับ นะครับ หลัก 10 เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ หลักหน่วยเนาะ ในงวดนี้นะครับเนาะ ก็คงจะไม่หลุดซ้ำนะ โดนๆนะครับ มันมาทีหนึ่งเนาะนะครับ มีหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะ เอานะ หลังจากเข้าบนล่าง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 แล้วก็หลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดนี้ประมวลผลออกมาได้ 6789012 ในหลักหน่วยนะครับ นะครับ 6789012 เนาะนะครับ จับคู่กันเลยนะครับเนาะ จับคู่กันเลยในงวดนี้นะครับ นะครับ จับคู่กันเลยนะครับเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเฮากะสินะครับผม เอานะครับ พระเอกของเรามาเลยนะครับ พระเอกของเรามาเลยนะครับเนาะ พระเอกของเราเนี่ยเดินดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับในสูตรที่ 6 นะครับ ในสูตรที่ 6 ไปที่สูตรที่ 6 นะครับเนาะ มาสองตัวทุกงวดทุกงวดเลยนะครับ ในสูตรที่ 6 นะครับ พระเอกของเรานี่พระเอกตลอดกาลนะครับ พระเอกตลอดกาลเลยนะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ 130 ผ่านไปนะครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่ 131 นะครับ งวดที่ 131 นะครับ เดินเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ เข้าต่อเนื่องเลยนะครับ งวดที่ 15 นะครับ ต่อเนื่องนะครับ งวดที่ 131 นะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 3 4 6 8 6 กับ 8 มากระจายเลยนะครับ มากระจายเลย ในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ 6791 นะครับ 6791 นะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะ 6791 นะครับ พระเอกของเรา 6791 นะครับ เอามาเลยนะครับ 6 7 9 1นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิจับเอาเฉพาะแต่ตัวเด่นเลยนะครับเนาะ เอาเฉพาะแต่ตัวเด่นนะครับเนาะ เดี๋ยวเราได้ตัวเด่นแล้วเราก็สิคัดตัวเด่นเลยนะครับ เอาตัวเด่นนะครับเนาะ นะครับผม ในงวดที่ผ่านมาเราเน้นไปที่สองคู่นะครับ ถ้ากลับด้วยนี่ก็โอเคนะ เพราะว่ามันอยู่ในหลักหน่วย มันบ่มี 7นะครับ แล้วก็ 6นะครับ 6 กับ 7 ไม่มีในงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับ มันก็เลยผ่านไป เอานะครับ นะครับ 6 7 9 1 แล้วเราสิจับในนี้เลยนะครับ ตัวไหนมี 6 7 9 1 เนาะ นะครับ นะครับ 9 นี่ก็ทั้งหมดเลยนะครับ มี 9 นะครับ มี 9 เนาะ นะครับ 9 ทั้งหมดเลยนะครับ 9 นะครับ ตัว 9 เนาะ ปากกาก็บ่ออก เพราะว่ามันอันนั้น มันไปถืกน้ำยางลบนะครับ 9 นะครับเนาะ 6 นะครับ 06 ก็มี 6 นะครับ 06 มี 6 นะครับ 07 ก็มี 7 08 ไม่มี 09 ไม่มี 00 ไม่มี 01 มี 1 นะครับ นี่ครับ 01 มี 1 02 ไม่มีนะครับเนาะ ก็มี 1 นะครับ 1 ก็มีทั้งหมดเลยนะครับ มี 1 นะครับ 1 มี 1 นะครับ 2 นะครับ 26 ก็มี 6 27 ก็มี 7 นะครับ แล้วก็ 28 ไม่มี 29 ไม่มี 20 ไม่มีนะครับ ก็จะมี 21 ก็มี 1 นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ 3 นะครับ ก็จะมี 36 มี 6 นะครับ แล้วก็ 31 ก็จะมี 1 นะครับ 37 ก็จะมี 7 นะครับ 46 ก็มี 6 47 ก็มี 7 นะครับ 48 ไม่มี 49 ไม่มี 40 ไม่มี 41 ก็มี 1 นะครับ 42 ไม่มีนะครับ ต่อไป 6 นะครับ 6 ก็ทั้งหมดเลยนะครับ 6 นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 6 นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ มี 7 ด้วยนะครับ มี 7 นะครับ ในงวดนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ 40 คู่นะครับ จะได้ 40 คู่ เดี๋ยวเราจะคัดนะครับ เราจะคัดตัวเด่นเนาะนะครับ นะครับ ได้ 40 คู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ 1 2 1 นะครับ อันนี้ก็ 7 8 9 10 นะครับ แล้วก็ 17 18 19 20 นะครับ 23 24 25 26 27 28 นะครับ อันนี้มัน10นะครับ20 10 20 26นะครับ26 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40นะครับเต็มที่มันก็จะได้40งวดนี้ได้ชุดเต็มนะครับ40คู่นะครับ40ชุดนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นนะครับงวดนี้เราจะเอาเฉพาะตัวเด่นนะครับ40คู่เดี๋ยวเราแยกออกมานะครับเนาะ นะครับก็จะแดงมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมอยู่ในนี้นะครับ40คู่นะครับตัวนี้ นะครับ40ชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นนะครับ40คู่ เอา40คู่นี้ก่อนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาจับตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นเห็นเพื่อนเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเฮาสิใส่เลขตัวนี้นะครับเนาะใช้เลขเด่นนะครับเอาเลขเด่นมาจับนะครับเลขเด่นตัวไหนก็จะเอาตัวนั้นมาจับเลยนะครับเนาะนะครับในชุดนี้นะครับ นะครับจังในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเฮาให้เด่น6นะครับ เด่น6วิ่ง6นะครับเนาะเด่น6วิ่ง6นะครับขันมันใดเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเอาเลขตัวเดียวนี่มาจับในชุดเลยนะครับเนาะนะครับในชุดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะในชุดนี้นะครับเดี๋ยวได้ตัวเด่นตัวใดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเด่นเอาตัวเด่นมาจับในนี้เลยนะครับ เอาตัวเด่นมาจับในนี้เลยตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับในสูตรที่1 2 3 4 5 6นะครับในชุดนี้นะครับเนาะเอากลับไปที่40คู่นี้ก่อนนะครับยืนชุดนี้ไว้ก่อนแล้วเราจะมาจับตัวเด่นเนาะจับตัวเด่นแล้วก็คัดตัวเด่นให้เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับในงวดต่อไปนะครับงวดวันที่30เนาะธันวาคมนะครับคือวันจันทร์หน้านะครับเนาะนะครับวันที่30วันจันทร์ที่30เนาะเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดที่ เดินดีเดินเย่านะครับเนาะแต่ว่านะครับงวดก่อนนั่นก็เข้านะครับเนาะงวดนี้หลุดนะครับสลับกันนะครับเนาะเข้าหลุดเข้าหลุดนะครับเนาะนะครับหลุด2งวดเลยนะครับหลุดแล้วก็เข้าแล้วก็หลุดอีกนะครับงวดนี้นะครับเนาะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเอาทุนขึ้นนะครับเนาะเอาคืนนะครับงวดนี้เอาคืนนะครับเอาคืนนะครับงวดนี้เนาะเฮาหูจักแควมาแล้วนะครับหูจักแควหูจักทางแล้ว มันมาแบบนี้เดี๋ยวเฮา นะครับลัดไปเลยนะครับเนาะนะครับงวดนี้ต้องเอาให้อยู่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาให้อยู่นะครับงวดนี้นะครับผมทั้งหมดนี้ นะครับนั่นสิเด่นไปที่ตัวไหนนะครับเนาะนะครับใน เลขเด่นของเฮาในสูตรที่6ตัวนี้นะครับเนาะไอ้นี่นะครับพระเอกของเรานี่6 7 9 1นี่นะครับ6 7 9 1นี่โอ้โหเดินยาวมากๆเลยนะครับมา2ตัว2ตัว2ตัวเลยนะครับในเลขเนี่ย เดี๋ยวนะครับในงวดนี้นะครับมันจะเด่นไปที่ตัวใดตัวนี้ เลข4ตัวเนี่ยเด่นตัวใดจับตัวนั้นเลยนะครับเอามาจับตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่ครับเนี่ยตัวไหนที่มันเด่นอยู่ในนี้นะครับเราจะเอาเป็นตัวตัวไปเลยนะครับเนาะนะครับเพราะว่านะครับตัวไหนที่ไม่เข้าเลขเด่นเขาตัดเลยนะครับเนาะเจาะไปที่เลขเด่นเลยนะครับเจาะเลขเด่นตัวเดียวเลยนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาลุยกันต่อนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเขานะครับเนาะโหมันรอดไปได้นะครับเนาะเพราะว่าในหลักหน่วยของเขาก็พลาดไปในงวดนี้ก็โดนแล้วนะครับเนาะเกือบที่30-40งวดแล้วนะครับที่มันเพิ่งจะหลุด บนล่างเลยนะครับสำหรับหลักหน่วยเนาะเอานะครับในงวดต่อไปกับรุ่นต่อคือเก่านะครับเพราะว่ามันเขามันเย่าแล้วนะครับมันก็มีหลุดเป็นธรรมดาเนาะนะครับแต่ว่าน้อยมากเลยมันสิหลุดนะครับเนาะนะครับอาจจะให้เข้าทุกงวดก็จะเป็นไปไม่ได้เนาะอาจจะเป็นใกล้สิ100งวดแล้วนะครับใกล้จะ100งวดแล้วในหลักหน่วยนะครับในชุดนี้เนาะนะครับเอาในคลิปต่อไปจังว่ากันต่อสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาลุยเนาะนะครับ งวดต่อไปนี่นะครับเอาให้อยู่นะครับเนาะในชุดนี้จะอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละนะครับเนาะเราต้องเอาให้อยู่นะครับเลขมันอยู่ในนี้นะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาไปเพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ